คุณต้นครับ คุณไม่เชื่อจริงๆเหรอครับว่าน้องเขาท้องอ่ะ
คือ
หลายคนคงได้เห็นข่าวที่เพิ่งแชร์ไปล่าสุดแล้วใช่ไหมครับ คุณเป็นคนลงข่าวคนแรกเลยนี่ครับคุณเฉาเฉา
อ๋อ ข่าวที่น้องเขาควงผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วคุณคิดยังไงข่าวนั้นครับคุณต้น
ไม่ว่าไงเลยครับ คงบอกได้แค่ว่าข่าวนั้นยิ่งทำให้เราต้องการหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดมาหรือว่าอ้างมามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
คุณจะหมายความว่าน้องคนนั้นเนี่ยเขาอาจท้องคนอื่นมาแต่มาอ้างว่าท้องคุณต้นใช่ไหมครับและสุดท้ายคุณคือเหยื่อเหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับคุณต้น
ผมไม่
เป็นยังไงกันแน่คะคุณต้น เรื่องจริงใช่ไหมคะคุณต้น
ขอโทษนะครับ ผมขอตัวก่อน
คุณดนคะสรุปเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่คะคุณดน
ลุง นี่ลุงมาได้ไงอะ
พี่ถามซันนี่ ซันนี่ก็บอกว่าเค้กน่าจะอยู่ที่นี่
ไม่แถลงข่าวแล้วเหรอคะ
เค้ก ไม่ได้ดูใช่ไหม
เค้กไม่ว่างอะค่ะ
ดีแล้วล่ะ
ทำไมคะ
มันมีแต่เรื่องโกหกนะ
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องโกหก ที่แย่มากๆ
แย่มากเลยเหรอคะ ลุงดูไม่ไหวแล้วนะ เค้กว่า เราพอแค่นี้ดีกว่าไหมคะ
เค้ก
การคบกันไม่ควรต้องเหนื่อย ต้องหมดแรงขนาดนี้หรือเปล่า ถ้าต้องเหนื่อยขนาดนี้ อย่าดันทุลังไปเลยค่ะ
แต่เค้กเสียชื่อเสียงนะ
ช่างมันนะคะปล่อยไป เดี๋ยวมีข่าวใหม่มาคนก็ลืมกันไปเอง เผลอๆอาจจะเสียหายน้อยกว่า การที่มาฝืนดันทุลังต่อไปแบบนี้ก็ได้
เค้กคือ
เราไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก จะจบแบบไหนก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ อย่าพยายามอีกเลยนะคะ
สำคัญสิเค้ก มันสำคัญสำหรับพี่
ลุงก็แค่จะรับผิดชอบการกระทำตัวเอง แค่จะพยายามแก้ปัญหาให้หน้าที่การงานตัวเองราบรื่น แบบนี้แหละค่ะดีที่สุดละ
แล้วเป็นกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เรื่องจริงหรือเปล่าคะที่บอกว่าท้องที่เขาไม่เสียชื่อเสียงหรอคะ
แล้วที่แถลงข่าวไปล่ะคะ นั่นน่ะสิคะเป็นยังไงคะ
ทำอะไร
พี่บอกเค้กแล้วไง ว่าพี่จะพูดความจริง
ยัง
ตอนนี้ผมกับเค้กเราสองคน กำลังคบกันอยู่ครับ
มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ ช่วยทำให้เชื่อหน่อยเชื่อหน่อยว่าถ้าเธอไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือฉันไปได้ไหมพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอรักจริง